สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป PUBGMOBILE นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับ ก็คอยติดดูการติดตามการเล่นของผมแล้วกันนะครับ โทษทีนะครับ เพิ่งจะมาเริ่มทำก็พูดติดๆขัดๆกันหน่อย ไม่ว่ากันนะครับ โอเค วันนี้ผมมาคนเดียว ฉายเดี่ยวเลยครับ มีตีหนึ่งลงกับเราด้วย ต้องหาปืนก่อนนะ เจออะไรได้เราก็ต้องคว้าไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่เลือกแล้วครับ เอ๊ะ แต่ไม่ได้ยินเสียงเท้าเขาเลยนะ วิยา เอาไว้ก่อนครับ ยาเล็กยาใหญ่ เราต้องเอาไว้ก่อน เฮ้ย เสียงปืน เดี๋ยวเราขอเก็บเสบียงเราให้ครบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปบวก ปล่อยให้เขายิงกันไปก่อนครับ ไม่ต้องรีบครับ ผมเล่นไม่ค่อยรีบนะครับ โห ยิงกันใหญ่เลย ข้างหน้าเรา แหม ไม่น็อกนะครับ จะเอาให้น็อกแล้วหน่อย สองตัวหรือเปล่านะ โอเค น็อกแล้วนะครับ แต่น่าจะมีเพื่อนเขาอยู่ด้วยใกล้ๆ เป็นไม่ได้เราต้องซ้ำเขาให้ตายเลยนะครับ น็อกไปสอง ใจหนึ่งก็กลัว ใจหนึ่งก็อยากได้คิว โอ้ย วิ่งโล่งๆเลยนะครับ อยากได้คิวจัด เฮ้ย เสียงเท้า เพื่อนเขาแน่เลย นี่ไง เฮ้ย โอเคครับ เก็บไปสองนะครับ เฮ้ย เสียงเท้า เขาน่าอยู่ข้างล่างเราอะครับ เราอย่าวิ่งลงไปนะ เสียเปรียบนะครับ รอบข้างเราก็ยิงกันใหญ่เลย เขาเปลี่ยนแม็กแล้ว ผมว่าเขาน่าจะชาร์จเราแล้วแน่เลย เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ตามเลยนะครับ เอาให้ตายเลยนะครับ โอเค น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งครับ เพราะเขายังน็อกอยู่เลยเมื่อกี้ เสียงเท้า ใจเย็นนะ ผมขอฟาร์มก่อนไม่ได้เหรอ เสียงระเบิด เขาปาไปด่านฟ้าแน่เลยเขาคิดว่าผมอยู่ด่านฟ้านี่ไง หมดแล้วครับหมดตี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มก่อนนะเก็บของ อัดยาน้ำให้เต็มหลอด เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อครับ ดีนะแล้วอยู่ในตึกพอดีเลย ระเบิดก็ลงกระหน่ำเลยนะครับ เอ๊ะไม่ค่อยมีปืนอะไรเลย เฮ้ยเสียงรถ ผมว่าเขาน่าจะมา เอา airdrop ข้างหน้าเราแน่เลย ไม่อยากเดินเลยอะ กลัวเขาได้ยินเสียงเท้าเราแน่ตกอีก เขาอยู่ไหนนะ ไม่อยากเดินเลย กลัวเขาได้ยินเสียงเท้า ขับรถมานี่ผมว่าไม่น่าต่ำกว่า2นะครับ อยู่ไหนเนี่ย แต่ข้างหน้าเรามี airdrop ลงนะครับ ผมก็ไม่กล้าไปเอาเหมือนกันใจก็อยากได้ AW เฮ้ยเสียงเท้าครับนี่ไงข้างหน้าเราผมว่าใช่ มาแล้วครับมาแล้วครับ เฮ้ยวิ่งมาแล้ว เราต้องซ้ำเขาให้ตายเลยนะครับเพราะเขาน่าจะมากับเพื่อน ไม่ตายเดี๋ยวเขาชุบกันได้เรานี่ ยุ่งเลยนะครับ ผมว่าเพื่อนเฮ้ยระเบิดอุ้ยตกใจเลยนึกว่าระเบิดมือ เพื่อนเขาน่าจะรู้ครับว่าผมอยู่แถวๆนี้แหละ อย่าออกไปนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างเป็นไปได้ไม่อยากออกไป เราไม่รู้ด้วยว่าเขามากี่คนอย่างน้อยๆ2แน่ครับ เฮ้ย เฮ้ยระเบิด เฮ้ย โอ้ย ดีนะครับโดนไม่เต็มอ่ะ ถ้าโดนเต็มนี่เราตายเลยนะครับ หูเสียงเท้ามา ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย โอ้ยค่อยๆมาทีละคนไม่ได้เหรอครับเพื่อน ในนี้ เฮ้ย น่าจะคนละตี้กับข้างหน้านะครับ เฮ้ยยังไม่หมดนะครับ โอเคมันน่าจะหมดตี้หรือเปล่าครับ ไม่มั่นใจเดี๋ยวขอฟาร์มของแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ มีปืนอะไรให้เล่นบ้างเนี่ย ไอเราก็ไม่กล้าออกไปไม่รู้ว่าเขามากันกี่คน ค่อยๆออกไปนะครับอย่าใจร้อนนะครับ เขาจะหมดหรือยังนะ ใจเย็นๆก่อนดีกว่านะครับ ผมก็ไม่กล้าออกไปผีผาม เดี๋ยวเขาดักเราขึ้นมา ซวยเลยนะครับ ผมว่าเงียบๆอ่ะ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอระเบิดเช็คตรงต้นไม้ สักลูกดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์ ไม่มีนะ น่าจะหมดแล้วมั้งครับ เงียบๆอ่ะ แหมขอ ฟาร์มอีกสักทีด้วยกันอุ้ย AW โอ้โห ของชอบเลยครับ ผมชอบมากเลยนะปืนนี้ ถ้าโดนเต็มๆหัวนี่น็อกหรือตายได้เลยนะครับ ขอฟาร์มแป๊บนึงนะ เกียร์ของไปด้วย มีอะไรอีกบ้างเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยว เราอัดยา ฟาร์มให้จุใจเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม แต่เสียงเงียบๆนะครับ น่าจะไม่มีใครอยู่แถวเรา อุ้ย เพลินไปหน่อยครับ วงบีบซะแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบวิ่งเข้าวงแล้วนะครับ ยิ่งวงท้ายๆนี่ โอ้โห กัดเลือดเรา เจ็บเยอะมากเลยนะครับ เหลืออยู่9คนน่ะ วิ่งมาโล่งๆงี้ กลัวโดนฉกจังเลยครับ ต้องค่อยๆย่องแล้วครับ แต่ก็โล่งนะครับ ไม่ค่อยมีที่เล่นเลย ต้องวิ่งล้อๆหินไปครับ เพื่อความปลอดภัยนะ เงียบๆอะครับ อยู่ไหนเนี่ย มาคนเดียวด้วยครับ ไม่มีบัดดี้คอยมองให้ซ้ายขวา เราก็ต้องมองเองครับ ข้างหน้าเราจะมีไหมเนี่ย เงียบๆอะครับ ใจไม่ค่อยดีเลย เงียบเกินมันก็วิวๆนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นตึกเช็คด้านบนดีกว่าครับ ผมว่ามุมมองเราจะกว้างกว่านะ อัดน้ำให้เต็มหลอดนะครับ เพราะว่าท้ายๆเกมแล้ว บางทีเราอาจจะไม่มีเวลาปั๊มยานะครับ เอ๊ะ วงนี้ก็ไม่เข้าข้างผมซะเลยนะ ผมนี่ต้องวิ่งตามวงตลอดเลย นั่นไงครับเสียงปืน เฮ้ย ไหนอะ ข้างหน้านี่แหละ ไหนนะ ไหน เอ๊ะ มันไกลไปหรือเปล่า วงจะบีบอีกแล้วนะ เราต้องวิ่งไปเล่นในวงนะครับ วงกัดแรงมากเลยนะ เรามีสิทธิ์ตายวงได้เลยนะ ถ้าเรายังไม่รีบเข้าอ่ะ เวลาเข้านี่ผมชอบวิ่งเลาะๆวงไปนะครับ ขอบๆวงครับ ไม่ค่อยกล้าวิ่งตรงๆอ่ะ ผมว่ามันอันตราย ไม่ยิงกันอยู่ข้างหน้าเราอะครับ วงก็บีบ ไล่หลังมาเลยนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง อยู่ไหนนะ เฮ้ย อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละครับ แต่มองไม่เห็นอะ นู่นไง นี่แหละครับ ที่ผมชอบ AW ทีเดียวน็อกครับ อยู่กันกี่ตี้เนี่ย อย่าบอกนะว่า 4-3 อ่ะ ไม่ใช่ดิ ต้อง 4-2 สิ เฮ้ย ยังน็อกอยู่นะ เราก็โล่งซะเหลือเกิน แต่เราก็อยู่กลางวงนะ แต่มันโล่งเกินไป เราต้องหาที่กำบังอ่ะ เอ๊ะ เงียบไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เสียงเท้าครับ เฮ้ย ยังไงข้างหน้าเรา แสดงว่าเขายังมีเพื่อนอยู่ เฮ้ย นั่นไง โอเค หมดแล้วนะครับ อีกตี้หนึ่ง น่าจะเหลืออีกตี้หนึ่ง อย่าบอกนะว่า3คนอ่ะ ผมไม่ไหวนะ ข้างหน้าเรา ก้อนหิน น่าจะเหลืออีก หมดไหม ไม่โดนนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนกันแล้วอะน่าจะถ้าอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละ เฮ้ยระเบิดครับ ถึงไหมเนี่ย โอ้ยรอตัวไป โอเคครับ เหลือตัวหนึ่ง คุณตี้หรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ ตายไป2คนเลยอะ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะเงียบๆใจไม่ค่อยดีเลย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ข้างหลังเรา โอ้โห ตัวฟรี กินไก่ครับ ฟรีนะเนี่ย โอ้โห โชคดีนะครับเนี่ยที่เขาหลุดหรือเปล่า ไม่งั้นผมตายแน่เลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม